ค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่านคะก่อนเบรกนะคะดรยุ้ยได้เล่าให้เราฟังถึงเรื่องราวของกลูตาไทโอนโมเลกุลแห่งชีวิต ที่มีบทบาทสำคัญต่อร่างกายมากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือบทบาทของการล้างพิษออกจากเซลล์ทุกเซลล์ค่ะและยังกระตุ้นภูมิต้านทานของร่างกาย ไทยทำก็มีเดฟินี่กลูต้านะคะที่ซึ่งเป็นเครื่องดื่มชงรสลิ้นจี่แสนอร่อยค่ะปราศจากน้ำตาลซึ่งเป็นกลุ่มสารอาหารกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนแล้วไทยทำยังมีสารอาหารบำรุงตับชื่อลีว่าค่ะต้องขอโชว์หน่อยนะคะนี่ค่ะตัวนี้ลีว่าซึ่งประกอบด้วยกรดอะมิโนกระตุ้นการสร้างกลูตาไทโอนหลายชนิดนะคะหลักการของลีว่าตัวนี้คืออะไรคะดรยุ้ยคะ
มาจากคำว่า liver
liver คือตับค่ะ <laughs> ไง
<laughs> ก็หลักการของลีว่าค่ะกลูตาไทโอนพบมากที่สุดในตับค่ะ ในขณะที่ตับทำหน้าที่กำจัดสารพิษกลูตาไทโอนจะทำหน้าที่กำจัดสารพิษออกจากตับอีกทีหนึ่ง ระดับกลูตาไทโอนในเลือดค่ะก็เลยมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับสุขภาพที่ดีของตับ สูตรของลีว่าเนี่ยจะเป็น กลุ่มกรดอะมิโนค่ะที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างกลูตาไทโอนในขณะที่กรดอะมิโนแต่ละตัวในสูตรเนี่ยจะมีคุณสมบัติเฉพาะของตัวมันเองค่ะที่ดีต่อตับแล้วในสูตรก็ยังใส่เลซิตินซึ่งมีงานวิจัยว่าลดไขมันเกาะตับได้ด้วย
ค่ะคุณยุ้ยช่วยอธิบายบทบาทของงานวิจัยกรดอะมิโนแต่ละตัวในสูตรลีว่าเนี่ยค่ะเพราะว่าเขาสำคัญกับตับมากด้วยนะคะค่ะตัวนี้ค่ะ
ยุ้ยมีทั้งงานวิจัยค่ะแล้วก็มีทั้งตัวอย่างจริงเล่าให้ฟังแต่
โนดีเลยค่ะ
แต่ยุ้ยขอเริ่มจากงานวิจัยก่อนค่ะเริ่มจากตัวไกลซีนค่ะหนึ่งในสามของกรดอะมิโนที่เป็นตัวประกอบหลักของกลูตาไทโอน นอกจากว่าการรับประทานไกลซีนซึ่งอยู่ในลีว่าเนี่ยจะช่วยเพิ่มระดับกลูตาไทโอนในกระแสเลือดแล้วก็ในตับแล้วไกลซีนมีฤทธิ์ลดอาการอักเสบและช่วยกำจัดสารพิษจากตับได้ด้วย
ค่ะการลดการอักเสบของตับเป็นเรื่องสำคัญมากนะคะคุณผู้ชมคะเราพูดไปตัวหนึ่งแล้วค่ะแล้วตัวสารตัวต่อไปค่ะ
ตัวต่อไปในสูตรลีว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในโครงสร้างของกลูตาไทโอนค่ะคือ N-acetyl L-cysteine ค่ะตัวนี้อยู่ในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลใช้ล้างพิษยาแก้ปวดที่เราเรียกกันเล่นๆว่ายาพาราจริงๆพาราเป็นยี่ห้อ
ค่ะ
ตัวตัวชื่อมันคืออะเซตามิโนเฟน
อืม
ก็คือใช้ฤทธิ์ยาล้างฤทธิ์ยาแก้ปวดตัวนี้ล้างพิษซึ่งเป็นพิษต่อตับนะ
ค่ะ
แล้วก็ล้างพิษจากมลภาวะในอากาศค่ะ N-acetyl L-cysteine เนี่ยเช่นพิษของคาร์บอนมอนอกไซด์โคลโรฟอร์มยูรีเทนพิษของยาฆ่าแมลงค่ะล้างพิษจากเคมีบำบัด ในผู้ป่วยมะเร็งค่ะ นอกจากนี้เนี่ยยังให้ผลปรับสมดุลคอเลสเตอรอล แล้วก็ป้องกันความเสียหายของตับที่เนื่องมาจากการดื่มแอลกอฮอล์ ป้องกันความเสียหายของไตค่ะ ที่เกิดจากการฉีด สารทึบแสงที่เรียกว่า ฉีดสารสีเพื่อเวลาเราทำเรื่องของรังสีวินิจฉัยอะค่ะ ตัวถ้าเรากิน N-acetyl L-cysteine ไปก่อนเนี่ยก็จะไปป้องกันความเสียหายของไตได้ด้วย และใช้ได้ผลดีในผู้ป่วยโรคตับที่มีภาวะไตวายล้มเหลวได้ด้วย
โอ้สุดยอดเลยค่ะดรยุ้ยค่ะตัวต่อไปค่ะดรยุ้ยคะ
ตัวต่อไปก็คือ L-glutamic acid ค่ะ ก็คือพอเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายก็จะเปลี่ยน L-glutamic acid ไปเป็นกลูตามีนค่ะ อันนี้ก็เป็นกรดอะมิโนที่ได้ชื่อว่าเป็นอาหารสมองโดยธรรมชาติ พอมันกินเข้าไปปุ๊บเนี่ย L-glutamic acid ก็จะกลายเป็นกลูตามีนกับกาบาซึ่งผ่านเยื่อหุ้มสมองได้ ก็เข้าไปช่วยให้พลังงานของสมองก็คือทำให้ระดับระดับน้ำตาลในสมองไม่ตกเร็ว นะจริงๆแล้วมันไปเพิ่ม จี แอล พี วัน ด้วยนะตัวเนี้ยก็คือช่วยให้ระดับน้ำตาลในสมองไม่ตกเร็ว ช่วยฟื้นฟูสมรรถภาพทางจิตใจค่ะ ช่วยเร่งการรักษาเยื่อบุผิวหนังคือแผลหายเร็วขึ้นนะพูดง่ายๆทำให้ร่างกายผ่อนคลายค่ะ ช่วยควบคุมอาการพิษสุราเรื้อรัง แล้วก็เนื่องจากมันกลายเป็นกาบ้าก็เลยไปช่วยเรื่องโรคจิตเภทค่ะ แล้วก็ควบคุมความอยากน้ำตาลได้ด้วย
โอ้โหช่วยได้หลายอย่างนะคะ
หลายอย่างมาก
ซึ่งน้ำตาลเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายอยู่เหมือนกันนะคะซึ่งคนที่เป็นโรคตับหรือไขมันเกาะตับเนี่ยมักจะ มักจะเป็นในคนอ้วน
ว่าลงพุง
ค่ะ อ้วนอ้วนลงพุงด้วยนะคะแล้วก็กินอาหารพวกคาร์โบไฮเดรตสูงๆคือชอบกินแป้งอย่างเงี้ยนะคะ อย่างนี้สูตรนี้จะช่วยควบคุมความอยากน้ำตาลในขณะที่กระตุ้นการผลิตกลูตาไทโอนได้ด้วยค่ะคุณผู้ชมคะ ทีนี้มีตัวตัวกรดอะมิโนตัวต่อไปไหมคะดรคะ
ตัวต่อไปก็ใส่แอลกลูตามีนลงไปตรงๆเลยค่ะ นอกจากเราใส่แอลกลูตามิกเพื่อให้มันเปลี่ยนแอลกลูตามีนแล้ว แล้วยังใส่แอลกลูตามีนตรงๆลงไปด้วย นอกจากว่ามันเพิ่มระดับกลูตาไทโอนแล้วเนี่ย มันก็มีงานวิจัยเรื่องของการระงับความหิวค่ะ แล้วก็ระงับความอยากเหล้า หลายๆคนแบบเหมือนกับชอบโทรศัพท์มาถามว่าเออสามีดื่มเหล้าทำไงดีอะไรเงี้ย
ดื่มชอบดื่มใช่ไหมคะ
เราก็บอกว่า คือยาเบื่อเหล้ามันมีแหละ แต่ว่าเออมันเป็นการจ่ายโดยร้านขายยาเนาะแต่ถ้าเป็นกรดอะมิโนในเชิงสารอาหารน่ะที่ช่วยระงับความอยากเหล้าคือแอลกลูตามีน แต่ว่าเราไม่เคยคำนวณว่าปริมาณที่จะลด ความอยากเหล้าอ่ะมันมีเท่าไหร่ เพราะว่า ความอยากเหล้ามันเป็น มันเป็นจิตวิทยาด้วยว่าเราอยู่กับเพื่อนเรามีความสุขและมันอาจจะไม่ใช่แบบคนติดเหล้าอาจจะติดบรรยากาศอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมันซับซับซ้อนเกินไปอ่ะที่น่าสนใจสำหรับคนไข้เบาหวานก็คือกลูตามีนทำให้ตับอ่อนทำงานดีขึ้น
ค่ะ ค่ะทีนี้ดรยุ้ยได้บอกเราไป เอ่อตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่านอกจากทฤษฎีแล้วเนี่ยยังมีตัวอย่างจริงด้วย ขอสั้นๆนะคะดรคะ
ก็คือที่ที่ไทยทำอะค่ะที่บริษัทไทยทำก็เวลาเรารับรับพนักงานใหม่เนี่ยพนักงานต้องตรวจร่างกาย คราวนี้เมื่อประมาณน่าจะหกเดือนมั้งหกเดือนที่แล้วเราเรารับพนักงานใหม่เข้ามาคนนึงชื่อคุณโอมอะเขาเป็นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายศิลป์ให้เรา
คุณโอม อ๋อ น้องโอมค่ะ
อ่ะโอมเขาก็มาก็แบบตัวใหญ่ตัวใหญ่แบบอ้วนใช่ป่ะเราก็บอกว่าไปตรวจร่างกายเพราะว่าของไทยทำต้องตรวจร่างกาย
ผู้ชายรูปหล่อ
ปรากฏว่าหมอบอกว่าเขาเป็นมะเร็งตับ เพราะว่าค่าเอนไซม์ตับสูงมาก คุณโอมจากอ้วนๆเนี่ย ตัวเหี่ยวเลย
เสื้อเหี่ยวเลยค่ะ
ใช่
เห็นเขา
เสร็จแล้วยุ้ยก็คุยกับเขาก็คุยกันว่าการที่ว่าเอนไซม์ตับสูงเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ามะเร็งตับอย่างเดียวค่ะ เราก็เลยให้กินลีว่ากับน้ำมันปลา อี พี เอ สูง กินไปหนึ่งเดือนคุณโอมก็เปลี่ยนโรงพยาบาลไปตรวจอีกที่หนึ่งก็ปรากฏว่าค่าตับปกติค่ะ ตอนนี้ตัวกลับมาพองแล้ว
อืม <laughs> สดชื่นแจ่มใส
เพราะว่าใจมันมาใจมันมา
<laughs> ค่ะ
ค่ะก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับเอ่อเรื่องของลีว่ากับเรื่องของค่าเอนไซม์ที่สูง อันนี้ก็เป็นประสบการณ์จริงในบริษัท ซึ่งดูสนุกดีค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับหัวข้อของเราวันนี้นะคะ ก็ครบเครื่องเลยนะคะกลูต้าไทโอนโมเลกุลแห่งชีวิต หากคุณผู้ชมสนใจเรื่องราวที่เราพูดคุยกันสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะที่ ไลน์ at Top Shopping หรือตามเบอร์ที่ติดต่อได้เนี่ยนะคะข้างล่างนี้เลยนะคะ กลับมาพบกันใหม่กับเราสองคนทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News เวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top
top top ขอให้แข็งแรงและมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ